A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ แปดสิบ พบศัตรู ป้ายคำสั่งนี้เดิมเป็นสิ่งของติดตัวท่านเจ้าสำนัก ขณะที่มีในครอบครอง สามารถออกคำสั่งสิทธิ์ที่ตำแหน่งต่ำกว่าผู้อาวุโสลงไปได้ชั่วคราว ส่วนชายร่างอ้วนผู้นี้คือคนสนิทของท่านเจ้าสำนักได้ข่าวว่าเป็นญาติผู้ใกล้ชิด ดังนั้นถ้าท่านเจ้าสำนักต้องการส่งข่าวหรือมีคำสั่งอะไรล้วนแต่ส่งผ่านคนผู้นี้มา ก่อนหน้านี้ไม่นานท่านเจ้าสำนักได้มอบป้ายทองให้บุคคลนี้อย่างรีบร้อน เพื่อเชิญผู้อาวุโสหลี่ขึ้นไปหารือทว่าหลังจากชายร่างอ้วนมอบคำสั่งเสร็จรู้สึกว่าจะเดินทางจากยอดเขาอาทิตย์อัสดงลงมาที่แห่งนี้ แล้วต้องรีบกลับไปทันทีนั้นดูเหน็ดเหนื่อยเกินไป จึงอาศัยความสัมพันธ์ของตนต้องการจะพักในที่พำนักของผู้อาวุโสหลี่ก่อน แล้วค่อยกลับขึ้นยอดเขา ผู้อาวุโสหลี่ทำได้เพียงตอบตกลงอย่างจนปัญญา ส่วนตนเองไม่กล้าละเลยหน้าที่ จึงรีบนำจางซิ่วเอ๋อและศิษย์อีกสองสามคนไปยังยอดเขาอาทิตย์อัสดง ผลคือจากนั้นไม่นานบนเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ชายร่างอ้วนผู้ขี้ขลาดถึงขีดสุดแน่นอนว่าไม่ยอมกลับไปเพียงลำพัง ส่วนคนที่อยู่ในบริเวณบ้าน คือครอบครัวของศิษย์ในสำนักสัตทมินที่อยู่ละแวกใกล้เคียง พวกเขาส่วนใหญ่ไม่เป็นวรยุทธ์ ดังนั้นเมื่อเสียงวุ่นวายดังขึ้นคนเหล่านี้จึงตกใจจนทำอะไรไม่ถูก และไม่รู้ควรทำเช่นไรดี โชคยังดีที่หมาหลงยังพอมีความคิดอยู่บ้าง เขารีบร้องขอให้บริวารยี่สิบกว่าคนที่ลี่เฟอร์วี่จัดเตรียมไว้ช่วยเหลือ แล้วเกลี้ยกล่อมคนเหล่านี้มารวมไว้ด้วยกัน เพื่อป้องกันไม่ให้วิ่งวุ่นวายในความมืดจนเกิดเหตุไม่คาดคิด เนื่องจากที่นี่ค่อนข้างห่างไกลเป็นบ้านที่สร้างบนที่ราบระหว่างภูเขา ดังนั้นถึงแม้จะได้ยินเสียงแจ้งเตือนหรือเสียงเข่นฆ่า ทว่าคนที่นี่กลับไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกแม้สักนิด ดังนั้นหลังจากที่หมาหลงจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องการส่งคนออกไปสืบข่าวภายนอก ชายร่างอ้วนซึ่งดูเหมือนไม่เป็นวรยุทธ์กลับโผล่ออกมาในเวลานี้ ไม่เพียงแต่ห้ามไม่ให้ตรวจสอบความเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งยังอาศัยป้ายคำสั่ง ยึดอำนาจสั่งการต่อสิทธิหอดาบนอกของมาหลงอีกด้วย จากนั้นวางแผนหลบตัวอยู่ที่นี่ไม่ทำอะไรสักอย่างราวกับหลอกตัวเองอยู่ มาหลงรู้ดีถึงความสำคัญในการเข้าใจสถานการณ์ของศัตรู เขาถกเถียงกับอีกฝ่ายอยู่หลายครั้ง ทว่าล้วนถูกชายร่างอ้วนที่กลัวตายถึงขีดสุด ใช้ป้ายคำสั่งของท่านเจ้าสำนักบีบบังคับเขาเอาไว้ แม้แต่มาหลงเสนอตัวออกไปสืบเสาะเองก็ไม่อนุญาต ดูเหมือนว่าเขาจะนำมาหลงมาเป็นอาวุธป้องกันกายไว้ปกป้องตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนี้มาหลงจึงกระวนกระวายใจอยู่ในห้องโถง ราวกับมดที่เดินวนไปมาในกระทะร้อน แต่กลับทำอะไรชายร่างอ้วนผู้ไม่รู้เรื่องราวอะไรผู้นี้ไม่ได้เลย ต้องเข้าใจว่าโทษของการไม่ฟังคำสั่ง และกระทำไปโดยพลการในสำนักสัตทมินช่างหนักหนานัก เบาหน่อยอาจถูกทำลายวรยุทธ์และขับไล่ออกจากสำนัก หนักหน่อยอาจรักษาชีวิตเอาไว้ไม่อยู่ถูกลงโทษด้วยการตัดหัว ดังนั้นถึงเขาจะรู้ดีว่าด้านนอกเกิดเรื่องสั่นสะเทือนไปทั่วฟ้าดิน อาจถึงขั้นเกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของสำนักแต่กลับทำอะไรไม่ได้อยู่ที่นี่ ในขณะที่หมาหลงแค้นเคืองถึงขั้นต้องการฆ่าคนตรงหน้าให้ตายอยู่นั้น หานลี่และลี่เฟยอวีกลับไม่รู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้านใน และยังรีบเร่งฝีเท้าตรงมาทางนี้อย่างรวดเร็ว พวกเขาพบร่องรอยของศัตรูมาตลอดทาง หลบได้หลบหลีกได้หลีก พยายามปิดบังรอยเท้าของตนเองให้มากที่สุดจนกระทั่งถูกกลุ่มชายชุดเขียวพบเข้า ที่ระยะห่างจากที่พำนักของผู้อาวุโสหลี่เพียงแค่ไม่กี่ลี้ พวกเขาไม่สามารถซ่อนตัวได้ต่อไป ในที่สุดต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเป็นครั้งแรก ตอนนี้ชายชุดเขียวถือกระบี่โลหะราวสิบกว่าคนกำลังโอบเข้ามารอบทิศทาง ทำให้พวกเขาถูกล้อมไว้ตรงกลาง ดูจากกระบวนท่าที่เดินคนส่วนใหญ่ในนั้นที่แขนเสื้อปักแถบสีขาวหนึ่งเส้น วรยุทธ์อ่อนได้ที่สุด ส่วนคนสองคนที่แขนเสื้อปักแถบสีขาวสองเส้นวรยุทธ์กลับสูงขึ้นมาหน่อย แต่คนที่วรยุทธ์สูงสุดคือคนที่ปักแถบสีขาวสามเส้นใบหน้ามีรอยแผลเป็นคนนั้น เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ หัวหน้าที่มีรอยดาบคนนั้นก็กำลังสำรวจคนที่บริวารของตนล้อมไว้ได้เช่นกัน ในใจของเขารู้สึกแปลกประหลาด แปลกจริงท่ามกลางผู้คนเหล่านี้ลี่เฟยอวีที่ตอนนี้ผมเผ้ายุ่งเหยิง ทั้งสกปรกและขาดรุ่งริ่งดูเหมือนพ่อครัวบนเขา ส่วนหานลี่ที่ตาทั้งสองไร้วิญญาณผิวสีคล้ำดูเหมือนชาวบ้านที่ไม่เป็นวรยุทธ์ คนเดียวที่ทำให้พวกเขากดดันได้คือจิตติดตามที่มีร่างกายสูงใหญ่ สวมผ้าคลุมหน้าและร่างกายเต็มไปด้วยรอยโลหิต คนที่แตกต่างกันทั้งสามคนมาอยู่รวมกัน แม้ว่าจะจำหน้าตาของจอมยุทธยอดฝีมือผู้นั้นได้ก็ยังรู้สึกว่าอึดอัดใจ เขาส่งสายตาเตรียมพร้อมป้องกันให้บริวารสองสามคน จากนั้นตะโกนใส่อีกฝ่ายด้วยเสียงอันดังว่า ไม่ว่าพวกเจ้าจะเป็นผู้ใด ตอนนี้สำนักสัตทมินได้ล่มสลายแล้ว พวกเจ้ายอมแพ้เสียเถิดข้าจะเว้นโทษตายให้ หานลี่ยิ้มเล็กน้อยและหันไปพูดกับลี่เฟยอวีว่า ผู้ใดจะลงมือเจ้าหรือจิตติดตาม เมื่อลี่เฟยอวีได้ฟังความดุร้ายในดวงตาส่องประกายและพูดขึ้นว่า ดูจากการแต่งตัวคนเหล่านี้น่าจะเป็นศิษย์ชั้นล่างของสำนักแยกวาริน ข้าถูกพักหมาป่าตามข้ามาตั้งนานให้ข้าได้ระบายความแค้นกับพวกเขาหน่อยเถอะ และอาวุธของพวกเขาช่างเหมาะกับข้าพอดี พูดจบร่างของเขากระโจนออกไปราวสายรุ้งที่ทอดยาว ในพริบตาเดียวก็ไปถึงด้านหน้าชายชุดเขียวที่อยู่ใกล้ที่สุด คนผู้นั้นตกตะลึงเขาเพิ่งจะคิดไร่รำกระบี่โลหะ จู่ๆกลับรู้สึกในมือว่างเปล่า ดาบได้ไปอยู่ในมือของศัตรูฝ่ายตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อย เขารีบถอยไปด้านหลัง ทว่าสายไปเสียแล้วหลังจากแสงสีขาวแวบผ่านสายตา ร่างและศีรษะของเขาก็แยกออกจากกัน การเคลื่อนไหวต่อเนื่องของลี่เฟอร์วี่ช่างคล่องแคล่วราวกับฟ้าแลบ พอแย่งดาบได้ก็ลงมือสังหารทันที ทำให้ศิษย์สำนักแยกวารินที่เหลือไม่ทันได้ตั้งตัว สีหน้าของคนที่เหลือเริ่มเปลี่ยนโดยเฉพาะหัวหน้าที่มีรอยบาก เพราะว่าวรยุทธ์ของเขาเหนือกว่าคนที่เหลือมาก ดังนั้นจิตใจของเขาจึงหนักแน่นที่สุด เขารู้ดีว่าตนกำลังเจอยอดฝีมือผู้เยี่ยมยุทธไม่ใช่ผู้ที่พวกเขาจะต่อกรด้วยอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเขาจึงออกคำสั่งอย่างไม่ลังเลว่า ถอยไปให้หมด หนีได้ให้หนี รีบส่งสัญญาณตามยอดฝีมือมาช่วยเพิ่ม ประโยคนี้เตือนสติชายชุดเขียวคนอื่น พวกเขาเสียงดังขึ้นแล้วจากเดิมที่ล้อมรอบไว้ เปลี่ยนเป็นวิ่งหนีกระจัดกระจายหันหน้ากระโจนออกไปรอบทิศทาง บางคนวิ่งไปด้วยก็ใช้มือสอดเข้าไปในอกเสื้อ ดูถ้าจะล้วงเข้าไปหยิบสัญญาณที่ว่า ชายชุดเขียวซึ่งปักแถบสีขาวสองเส้นคนหนึ่งวิ่งได้เร็วที่สุด เขาโดดขึ้นลงไม่กี่ครั้งสามารถหนีออกไปได้หลายเมตร เขาแอบดีใจลึกๆคิดว่าตัวเองมีหวังที่จะรอดไปได้ แต่ต้นคอด้านหลังกลับรู้สึกเย็นวาบคมกระบี่ยาวครึ่งนิ้วทะลุผ่านลูกกระเดือกออกมา จากนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เขาสะดุ้งอย่างหวาดกลัวต้องการตะโกนร้องเสียงดัง แต่กลับรู้สึกเหมือนร่างกายถูกสูบไปจนแห้งกรัง รู้สึกอ่อนระทวยไปหมดไม่มีเรี่ยวแรงแม้สักนิด ต่อมายืนมองร่างที่ค่อยๆทรุดตัวลง แหงนหน้าและนอนไร้เรี่ยวแรงอยู่บนพื้นขยับตัวไม่ได้อีก เวลานี้เขาถึงได้เข้าใจนึกไม่ถึงว่าตัวเองจะถูกเสียบทะลุคอจากด้านหลัง ชายชุดเขียวผู้นี้รู้สึกไม่พอใจ เขารู้ว่าตนเองหนีมาได้ไกลเหตุใดกลับต้องตายไวเช่นนี้ เขาออกแรงหันหัวไปด้านข้าง ในที่สุดได้เห็นฉากสุดท้ายก่อนสิ้นใจ หลังจากเงาดำที่เดี๋ยวปรากฏเดี๋ยวเลือนหาย ด้านหลังชายชุดเขียวผู้หนีได้ไกลที่สุดพร้อมแทงทะลุอย่างแผ่วเบาแล้ว เงาดำนั้นขยับไปมาเล็กน้อยก็หายไปอีก จากนั้นไปปรากฏด้านหลังศิษย์ในสำนักอีกคนทันที แสงสีขาวแวบผ่านไปเช่นกัน ส่วนตอนนี้ศิษย์ก่อนหน้าหลังจากถูกเสียบทะลุคอ ร่างกายของเขาล้มกองไปนอนบนพื้นเหมือนกับตน และมีโลหิตพวยพุ่งพุ่งออกจากบริเวณลำคอ หลังจากที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดชายชุดเขียวผู้นี้จึงเผยยิ้มเล็กน้อยและจากไปอย่างนิ่งสงบ เพราะเขารู้ว่าตัวเองจะไม่โดดเดี่ยวอีกประเดี๋ยวผู้คนมากมายจะตามมาอยู่กับเขา เงาดำที่เหมือนดั่งปีศาจนั่นไม่มีทางปล่อยพวกเขาไปแม้แต่คนเดียว